ช่วงช่างตอบ
กลับเข้าสู่ช่วงช่างตอบของเราค่ะ ซึ่งช่างตอบรอบนี้นะคะ เหมือนเคยอยู่กับอาจารย์ธเนศวีระศิรินั่นเองนะคะ ส่ง SMS เข้ามาถามคำถามได้นะคะ 4838106 หรือว่าจะโทรมาถามตรงๆส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ ที่ 021266106 นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้เสื้อค่ะพี่หนึ่ง ฟังคำถามของเราดีๆนะคะ แล้วก็ฟังคำตอบของเราดีๆ มีแค่กอกับขอเท่านั้น
อืม
ไม่มี 1 2 3 4 นะคะ
ครับผม
คำถามง่ายๆค่ะ เราถามว่าในหลวงของเรานะคะ ก่อนที่ท่านจะย้ายไปเรียนคณะการปกครองนะคะ ก่อนหน้านั้นท่านเรียนที่คณะอะไรเอ่ยคะ กอไก่ คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิศวกรรมศาสตร์ ขอไข่คณะแพทยศาสตร์ค่ะ ส่ง SMS เข้ามาที่ 4838106 ตอบกอไก่หรือขอไข่นะคะ พร้อมกับวงเล็บชื่อของคุณมาด้วยนะคะ
นะครับอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราอยู่ในทีม เป็นหัวข้อว่าด้วยช่างนายช่างใหญ่ของแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบอะไรที่มันเกี่ยวกับนายช่างนะครับ
ค่ะ พี่หนึ่งเขาพยายามใบ้ให้สุดฤทธิ์ค่ะ
เพราะ ใบ้ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมีคนตอบขอไข่เลยนะครับ
<laughs> นี่พี่หนึ่ง นี่เราบอกไปเลยดีไหมเนี่ย เฉลยเลยดีกว่า
ครับ
เอาล่ะค่ะ วันนี้นะคะ ก็อาจารย์ธเนศวีระศิริอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับดรหนึ่งคุณมะเหมี่ยวสวัสดีครับ
อาจารย์ ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้มีคำถามรออาจารย์อยู่เยอะแล้วครับอาจารย์
ครับผม
มีโทรมาหลังไมค์กันแล้วนะคะ
ครับผม
SMS ก็มีส่งมาแล้วค่ะ
เอาคำถามของมะเหมี่ยวก่อนไหมครับ
คำถามแรกนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ตอบก่อน เขาถามว่ารอยร้าวที่ตัวบ้านอันตรายไหมคะ คือที่เหมือนน่าจะเป็นที่บ้านมีรอยร้าวเกิดขึ้นเป็นรอยเฉียง ควรจะแก้ไขยังไงเอ่ย
ถ้ารอยร้าวที่เกิดที่ตัวบ้านที่บ้านแล้วเป็นเกิดที่ผนังเป็นรอยเฉียงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นจากฐานรากทรุดตัว ไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนั่นถ้าเราเห็นที่ผนังบ้านของเราเป็นรอยร้าวแตกทะลุ
ค่ะ
ผนังนะครับหมายถึงทะลุผนังแล้วเป็นรอยแตกเฉียงเนี่ยและส่วนใหญ่มักจะเกิดที่ชั้นล่างแสดงว่าบ้านของเรามีปัญหาเรื่อง ฐานรากของบ้านเนี่ยมีการทรุดตัวไม่เท่ากันแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเพราะว่าการทรุดตัวไม่เท่ากันของฐานรากเนี่ยเวลาแก้ไขเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้ไม่นาน
จะยิ่งแย่
การแก้ไขจะยิ่งยากนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็
ค่อนข้างจะเสียหายรุนแรงครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ตอบคุณทัศนีนะคะ เรื่องของรอยร้าวก็คือ ถ้าเห็นว่าเป็นรอยเฉียงทะลุออกมาอย่างนี้แสดงว่ามีปัญหาเรื่องฐานรากทรุดตัวนะคะ ก็ต้องรีบแก้ไขกันต่อไปค่ะ คำถามต่อมาค่ะพี่หนึ่งคะ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องการดีดบ้านนะครับอาจารย์เพราะว่ามันมีข่าวที่เห็นเป็นประจำเลยคือว่า
ครับผม
ดีดบ้านยกบ้านเนี่ยแล้วมันมีการล้มไปทับคนงานบ่อยๆเลยนะครับ
ครับครับครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมก็ มีคำถามนะครับว่าการดีดบ้านเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังในข้อใดบ้างมีข้อจำกัดเรื่องของโครงสร้างด้านบนอาคารหรือเปล่าหรือว่าจะต้อง ระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวได้ครับอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนก่อนว่าการดีดบ้านและยกบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทำมานานแล้วนะครับเรื่องนี้
ครับผม
การดีดบ้านนี้ไม่ใช่มีมาในยุคปัจจุบันหรือยุคหลังน้ำท่วมนะครับจริงๆสมัยก่อนเขาขนาดไม่ใช่แค่ดีดเขามีการย้ายบ้านกันด้วยซ้ำนะครับเป็นบ้านไม้นะ
อืมใช่ครับ ใช่ยกไปตั้งกันใหม่เลย
ฮะ ย้ายข้าม ตั้ง <laughs> กันใหม่ย้ายข้ามถนนเลย
อืม อืมครับ
การดีดบ้านเนี่ยเขาจะต้องตัดเสาข้างล่างแล้วก็ใช้ ลอกโซ่สาวถ้าเป็นบ้านไม้
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอาคารคอนกรีตเนี่ยบ้านคอนกรีตเขาจะต้องใช้แม่แรงในการยก
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบ้านไม้เนี่ยที่เราพูดกันผมจะพูดถึงคำว่าดีดบ้านเนี่ยดีดบ้านส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ บ้านไม้เป็นส่วนใหญ่
ครับ
เวลาเขายกเนี่ยถ้าเขายังต่อเสาไม่เสร็จยังต่อเสาลงฐานรากใหม่ไม่เสร็จเนี่ยเขาก็จะยึดสลิง
ครับ
ถึงไม่ให้ตัวบ้านเซไปด้านใดด้านหนึ่งส่วนใหญ่ที่มันล้มก็เพราะมีคนไปถอดสลิงไม่เป็นหรือถอดไม่ถูกหลัก
อืม
อืม
สลิงขาดขึ้นมาทำให้สลิงด้านอื่นยังตึงอยู่มันก็เลยทำให้ตัวบ้านล้มนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสเกิดได้
ครับ อืม
อีกอันหนึ่งคือขณะที่ดีดบ้านขึ้นมาโดยใช้รอกสาวขึ้นเนี่ยสาวด้านหนึ่งมากกว่าอีกด้านหนึ่งมากเกินไปทำให้เกิดการพลิกตัวคว่ำไปด้านหนึ่งลักษณะแบบนี้คืออันตรายเพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือการยึด
อืม ค่ะ
ระบบการถ่ายแรงพวกรอกโซ่ที่ดึงสูงมากเกินไปหรือแม้แต่ของหนักๆที่วางอยู่บนบ้านก็ต้องเอาออกมิฉะนั้นตัวอาคารอาจจะหนักโน้มไปด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็เวลายกยังไม่เสร็จการขึงสลิงนี่ต้องดูความตึงของสลิงว่ามีลักษณะมีสภาพความตึงให้ใกล้เคียงกัน นี่สำคัญมาก
ครับ
ครับอันนี้ผมพูดเฉพาะบ้านไม้นะครับถ้าเป็น
อืม
ครับ
อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเพราะเขาจะไม่ใช้รอกโซ่สาว จะใช้แม่แรงไฮดรอลิกยกนะครับมันคนละอย่างกัน
ครับ แสดงว่าตามความเข้าใจของผมนะครับอาจารย์ในส่วนของการยกบ้านไม้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นภูมิปัญญาของช่างชาวบ้านเลยใช่ไหมครับอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่มีมานานมากแล้วครับทำกันมานานแล้วบางเคยได้ยินไหมครับลักษณะที่มีบางหมู่บ้านในภาคอีสานเนี่ยเขารับจ้างเรื่องดีดบ้านโดยเฉพาะทั้งหมู่บ้านเลย
อืมค่ะ
เหมือนเขาถ่ายทอดมาทั้งหมู่บ้านนะฮะว่า
ครับ เป็นบ้านไม้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่รับดีดบ้านทั่วประเทศอะฮะ
โอ
ครับ
้
เหมือนกับบ้านไทยที่แยกถอดบ้านไปประกอบทั้งหลังได้เลยใช่ไหมครับประมาณนั้นด้วยป่ะ
ใช่ครับใช่เพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องถอด
อืม
มีใช้วิธีการ
อืม
ทำให้มันสูงขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วแม้แต่ย้ายก็ใช้หลักการคล้ายๆกันนะแต่ส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ นะครับในกรุงเทพมหานครเรามักจะไม่ค่อยเจอเรื่องการดีดบ้านไม้มากนักเพราะว่าในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่จะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กแล้ว
ค่ะ
ครับผมยังนึกว่าต้องไปตรวจความแข็งแรงของข้างบนก่อนเลยว่ามันได้ไหมมันมีข้อจำกัดหรือเปล่าครับในส่วนของโครงสร้างด้านบนนะครับ
มีเหมือนกันครับในเรื่องของการยึดโยงโครงสร้างให้แข็งแรงก่อนสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมั่นใจว่าไอ้ตะปูที่มันยึดอยู่ถ้าเป็นบ้านไม้สมัยก่อนเนี่ยยิ่ง
อืม
สมัยเมื่อ100 กว่าปีเนี่ยโอกาสที่จะยกเนี่ยก็ต้องดูว่ามันมีโอกาสหลุดไหมเพราะเขาไม่มีตะปูตอก
อืมครับ
สมัยก่อนเขาใช้วิธีสอดดานแต่บ้านไม้ในยุคหลังๆมาเนี่ยบ้านไม้ใช้ตะปูตอกถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาต้องไปตรวจก่อนว่าไอ้ตรงไหนที่เขา จะต้องเสริมความแข็งแรงเพิ่มขึ้นไหมถ้าเป็นช่วงรอยต่อเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแรงเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องมีการพันเหล็กพันอะไรช่วยตรงนี้ด้วย
อืม อืมครับ
ค่ะ
ที่ผมเคยเห็นเขาพันด้วยเชือกด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะอืมค่ะมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ก็ต้องดูตรงรายละเอียดนี้ครับเชิญครับเชิญ
ค่ะอีกคำถามค่ะอาจารย์ส่ง SMS มาเขาถามว่าตอนนี้อยู่บ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวค่ะแต่อยากจะต่อเติมเป็น2ชั้นสามารถทำได้ไหมเอ่ยควรจะทำยังไงดีคะ
ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวอยากจะต่อเติมเป็น2ชั้นมันจะมีปัญหาเรื่องหลังคาใช่ไหมครับนี่แหละสิ่งที่ผมอยากจะบอก
ค่ะ ค่ะ
หลังคามันติดกับข้างๆบ้าน
ปกติแล้วถ้า ติดกับข้างบ้านการจะต่อเป็น2ชั้นเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าหลังคาที่ทำไว้เนี่ยก็ต่อเนื่องกันตลอดการจะ
อืม
ค่ะ
ต่อเติมเป็น2ชั้นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพบกับทาวน์เฮาส์หรืออาคารที่ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
แล้วเวลาจะทำเนี่ย จะต่ออีกชั้นหนึ่งต้องคำนึงว่าเสาข้างล่างรับได้หรือไม่
อืม
ข้างล่างที่เขาออกแบบมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เพียงพอที่จะรับน้ำหนักอาคารอีกชั้นหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องดูเป็นพิเศษเพราะว่าเสาเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับชั้นเดียว
ค่ะ
และฐานรากก็เหมือนกันฐานรากก็ออกแบบมาสำหรับรองรับแค่ชั้นเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นบ้านเดี่ยวการต่อเติมเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการรื้อหลังคาออกก่อนแต่ยังไงก็ต้องเช็คอย่างที่ผมว่าคือเช็คเสา
อืม
นะครับมีการคำนวณว่าเสาเพียงพอไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสาเข็มพอไหมฮะ
อืมก็คือต้องเช็คเสานะคะเสาเข็มการรับน้ำหนักแล้วก็เรื่องหลังคาบ้านบ้านข้างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
นะครับแต่ว่าไม่ค่อยเจอนะครับต่อเติมข้างบนสำหรับทาวน์เฮาส์นะครับส่วนใหญ่จะ
ค่อนข้างยากใช่ไหมคะอาจารย์
เจอ นะฮะเจอแต่ต่อเติมด้านหลังเป็นอย่างนี้เราจะเห็นบ่อยนะฮะ
อืม ต่อเติมด้านหลังดีกว่านะคะหรือว่าเน้นเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนไปเป็นแบบว่าถ้าอย่างงี้มันทำไม่ได้อาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยใช่ไหมคะในการทำเปลี่ยนไปดีไซน์ตกแต่งภายในใหม่ดีกว่า
ครับก็น่าจะดีกว่านะฮะ
<chuckles> เหมือนกับ ใช่ไหมคะทำให้พื้นที่
ค่าใช้จ่ายสูงด้วย
ดูโปร่งโล่งสบายมากขึ้นอะไรอย่างงี้ดีกว่าดีไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะมีอีกคำถามหนึ่ง บ้านเอียงทำอย่างไรดี เอ๊ะ
มันเหมือนคำถามเดิมเลยนะบ้านเอียงทำยังไงดี
จริงๆบ้านเอียงเนี่ยเป็นเหมาะที่สุดสำหรับการยกนะครับ
ยังไงครับ
ค่ะ
ยกหรือดีดบ้านเนี่ยเหมาะที่สุด
เพราะอะไรครับอาจารย์
บ้านเอียงเนี่ยข้อที่เราต้องแก้ไขเพราะว่าถ้าเกิดบ้านเอียงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากฐานรากเสาเข็มรับน้ำหนักไม่ไหว
อืม
อืม
หรือเกิดการเยื้องศูนย์ทำให้อาคารเอียงไปทางทิศเดียวกัน
อืม
อยู่เราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเราไปเทพื้น ให้มีความหนามากขึ้นมากขึ้นเพื่อให้เราสามารถเดินในบ้านได้อย่างสบายแต่ตัวบ้านยังเอียงอยู่
อืม
สุดท้ายมันก็ยังเอียงต่อเนื่องถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเอียงต่อเนื่องสุดต่อไปเราแก้ปัญหาเราก็ต้องเทพื้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มน้ำหนักเพราะฉะนั้นทางที่ดีบ้านเอียงเนี่ยต้องแก้ด้วยวิธีการยกเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว คือพยายามยกทั้งหลังให้กลับขึ้นมาตั้งตรง
อืม
และสิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านเอียงเนี่ยบ้านเอียงมักจะไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็น เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้เอะใจว่ามันเป็นเรื่องของฐานราก
อืม
ไม่เหมือน
เป็นคืออย่างนั้น
ค่ะ
หอเอ็นปีซ่าป่ะครับอาจารย์
ใช่ครับใช่มันจะเป็นอย่างนั้นสุดท้ายเนี่ยถ้ามายกก็ต้องปล่อยให้เอียงอยู่อย่างนั้น
อืม
นะฮะ
อืมจริงๆอย่างงี้
อืม
ไม่ใช่ไปเทพื้น
ก็ถ้าใคร ค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่ไปเทปรับพื้นเพราะน้ำหนักมันจะมากหนักมากขึ้นนะครับ
ค่ะก็แซวพี่หนึ่งนิดนึงนะคะ
ผม
อืม
ถ้าเดี๋ยวนี้ใครมีบ้านเอียงก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ได้นะคะตอนนี้
ไม่หรอก
ครับ
<chuckles>
ครับ
ได้รายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รายได้จากตรงนั้นนะคะมาใช้ในการซ่อมบ้าน
มีคำถามอีกคำถามหนึ่งครับเขาถามว่าครัวหลังบ้านเวลาฝนตกน้ำจะรั่วลงมาจากหลังคา
<chuckles>
แต่เขาไม่ได้บอกว่ารั่วตรงไหนเนี่ยบอกว่าเขาถามว่าจะต้องทำยังไงครับครัวหลังบ้าน
ครับ
น้ำฝนตกแล้วรั่วน้ำรั่วลงมา
ครัวหลังบ้านนะครับ ถ้าถามผมส่วนใหญ่ครัวหลังบ้านอย่างที่ว่าเนี่ยมักจะเป็นส่วนต่อเติม
ค่ะ
ครัวหลังบ้านเนี่ยมักจะเป็นส่วนต่อเติมเมื่อเป็นส่วนต่อเติมก็มักจะใช้เข็มสั้นๆไปรองรับส่วนต่อเติม
อืม ครับ
ค่ะ
เมื่อใช้เข็มสั้นๆส่วนต่อเติมเมื่อเข็มสั้นกว่าตัวบ้าน ส่วนต่อเติมก็มักจะเอียงออกจากตัวบ้านเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเรามักจะพบว่า น้ำจะรั่วเข้ามาในตัวไอ้ส่วนต่อเติม
อืม
จริงแล้วถ้าไปถามในรายละเอียดจะพบว่ามันรั่วระหว่างส่วนต่อเติมกับตัวบ้าน
อืม
ไม่ได้รั่วในตัวหลังคาส่วนใดส่วนหนึ่งของส่วนต่อเติม
ครับ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต่อเติมแล้วน้ำรั่วลงมาเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีรอยแยกไหม
อืม
ครับ
ตรงส่วนต่อเติมกับตัวบ้านนะครับถ้ามีรอยแยกก็แสดงว่าทรุดตัวไม่เท่ากันการแก้ไขก็ต้องแก้เรื่องฐานรากเป็นหลักนะครับ
อืม
นี่สำคัญ
แก้ฐานรากก่อนนะครับก็คือต้องแก้ฐานรากก่อนให้มันเลิกทรุดตัวไม่เท่ากันก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ทำหลังคาอีกทีด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่แล้วตรงนั้นก็มาแก้ทีหลังให้หยุดการทรุดตัวก่อน
อืมครับ
แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะไปทำปีกนกระหว่างส่วนต่อเติมศาสตร์นะฮะส่วนช่วงระหว่างส่วนต่อเติมกับส่วนตัวบ้านหลักมันก็จะทำให้การรั่วนั้น มันไม่รั่วลงต่อไปอีกแล้วนะครับทำรางระบายน้ำออกไป
ค่ะอืม
นะฮะนั่นก็เป็นวิธีแก้ที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
ค่ะ
ต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ครั้ง
ก็หาสาเหตุให้เจอก่อนนะคะแล้วก็แก้ไขตามวิธีที่อาจารย์บอกไปนะคะโอ้โฮอาจารย์คะวันนี้เราทำเวลาได้ดี
ผม
วันนี้คำถามหมดครับอาจารย์
มากค่ะ ถามไป5-6 คำถามนะคะในเบรกนี้พูดถึงเราทำเวลากันดีมากเลยค่ะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์ธเนศด้วยนะคะที่มาพูดคุยกับเราอาจารย์คะอาจารย์อยากจะได้เสื้อไหมคะ
ผม ครับ ผม
<chuckles> ลองส่ง SMS เข้ามาได้นะคะวันนี้
อ๋อ
<chuckles>
มีเหรอครับ
พี่หนึ่งแจกไหมคะ
ได้เลยครับจริงๆอาจารย์ธเนศเคยให้คำนิยามของคำว่าวิศวกรที่ดีเอาไว้นะครับ
ค่ะ
คือผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยรบกวน
แชร์
แชร์ให้เราได้ยินในรายการได้ไหมครับคำว่าวิศวกรที่ดีนี่หมายถึงอะไรครับ
ได้ครับ จริงวิศวกรที่ดีเนี่ยคือวิศวกรที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมอยู่เราทราบนะครับเพราะถูกสอนกันมา
ค่ะ
เราจะต้องซื่อตรงซื่อสัตย์ต่องานวิชาชีพของเราแต่ในมุมมองของผมเนี่ยผมให้ความเพิ่มเติมว่าวิศวกรที่ดีนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่มองว่า การเป็นวิศวกรนั้นจะคิดแต่เรื่องสร้างอาคารอย่างเดียว
ค่ะ
จริงๆแล้วเราจะต้องแก้ไขได้ด้วยเพราะการเรียนทางด้านวิศวกรรมนั้นไม่ใช่เรียนเพื่อสร้างเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
เป็นเรื่องการแก้ไขด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเจอปัญหาเจอประชาชนได้รับความเดือดร้อนวิศวกรต้องควรเข้าไปช่วยเหลือว่าไม่ใช่รื้ออย่างเดียวอะความหมายของผมนะครับ
ค่ะ
ต้องทำการแก้ไขให้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยฝากรุ่นน้องๆ วิศวกรถ้ารับฟังอยู่ว่าวิศวกรนั้นเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่ จริยธรรมคุณธรรมต่างๆมันมีอยู่แล้วล่ะเราจะต้องคำนึงถึงแต่สิ่งหนึ่งก็คือไม่ใช่สร้างอย่างเดียวเราต้องแก้ไขได้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจออาคารมีปัญหาก็ต้องพยายามหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีแก้ไขที่ถูกต้องตามหลักวิชาการอย่างไรไม่ใช่เห็นรอยร้าวหน่อยเดียวผมได้ยินมาเคยมีคนมาปรึกษา
อืม
คลินิกช่างที่วิศวกรรมสถานในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าวิศวกรบอกให้รื้อเลยหมายมันผมมองแล้วว่าอย่างนี้มันไม่ใช่ช่างแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยฝากข้อคิดไว้ตรงนี้ว่าวิศวกรที่ดี
อืม
นะครับควรมีแนวคิดเรื่องพวกนี้ว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรงานสร้างไม่จะยากกว่างาน แก้ไขไม่จะยากกว่างานสร้างแต่เป็นสิ่งที่วิศวกรควรทำ
อืม
แต่ก็เป็นหน้าที่เราเช่นกันนะคะ
นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ใช่ครับผม
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ
ฝากไว้แค่นี้แหละครับ
ขอบคุณอาจารย์ธเนศวีระศิริมากนะคะขอบคุณค่
ครับขอบพระคุณครับอา
ครับครับ
ะ
จารย์ครับ
ยินดีครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากไว้ถ้าพูดง่ายๆกันจริงๆพี่หนึ่งก็คือง่ายๆคือเป็นช่างสร้างได้แล้วก็ต้องเป็นช่างซ่อมได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับวิศวกรที่ดีเนี่ยไม่ใช่เพียงว่าสร้างได้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
จะต้องรู้จักซ่อมหรือรู้จักแก้ไขงานก่อสร้างได้ด้วยนะครับ
ค่ะเอาล่ะถึงเวลาที่เราจะมาทวนของรางวัลที่เราจะแจกกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไล่กันยาวๆเลยนะคะว่าเรามีแจกอะไรกันบ้างในช่วงนี้อันดับแรกค่ะเสื้อวิศวกรที่ดีของเรายังมีเวลานะคะอีก4นาทีในการส่ง SMS เข้ามาคำถามของเราถามว่าในหลวงของเรานะคะก่อนที่ท่านจะย้ายไปเรียนคณะการปกครองค่ะก่อนหน้านั้นท่านเรียนที่คณะอะไรเอ่ยคะกไก่ค่ะคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิศวกรรมศาสตร์ขอไข่คณะแพทยศาสตร์ค่ะส่ง SMS เข้ามาได้ที่ 4838106 ค่ะนอกจากนั้นนะคะพี่หนึ่งสำหรับใครที่ได้รับ SMS แล้วได้รับเสื้อไปทุกอาทิตย์ ซึ่งจะมีทั้งหมด 60 ท่าน
อืมครับผม
60 ท่านนั้นก็จะลุ้นได้รับอะไรคะ
ก็ iPad หนึ่งเครื่องไงครับ แต่
พูดเหมือนชิลๆมากเลยอะพี่หนึ่งหันมาแบบว่าทุกท่านต้องเห็นภาพอะหันหน้ามาพร้อมกับไขว่ขาแล้วแบบก็
ครับผม
iPad 1เครื่องไงครับคือแบบชิลมากๆค่ะ iPad 1เครื่อง
ไม่ก็ นะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้เรามีหนังสือนายช่างใหญ่ผู้เป็นพลังของแผ่นดินด้วยนะครับจริงๆหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือหายากนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ลดราคาเลยนะครับหนังสือเล่มนี้
ไม่ลดราคา
ไม่ยอมลดราคาเลยนะครับ
ค่ะไปต่อรองมาแล้วว่าเหมาโหลเหมาแพ็คก็ไม่ลดใช่ไหมคะ
ใช่เขาบอกว่าหนังสือในหลวงลดไม่ได้ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอีก3เล่มเราจะมีหนังสือที่เป็นรวมภาพพระราชกรณียกิจด้วยนะครับเกี่ยวกับงานช่างของในหลวงนะซึ่งหนังสือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นหนังสือหายากเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีพิมพ์แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าใครอยากได้นะคะเข้าไปที่ Facebook Fanpage changmuns ค่ะสอเสือกลันนะคะชอช้างไม้เอกสระอางองูมอม้าหันอากาศสอเสือกลันนั่นเองเข้าไปไลค์นะคะแล้วก็เข้าไปติดตามว่าเดี๋ยวเราจะแจกหนังสือนะคะยังไงบ้างใช่ไหมเอ่ย
ก็เราจะไปประกาศผู้โชคดีทั้งหนังสือนะครับแล้วก็ทั้งเสื้อเนี่ยในแฟนเพจนะครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เราอยากจะให้ได้กันเยอะๆเขาบางท่านเนี่ยส่ง SMS มาหลายเบอร์เลยนะครับแต่เป็นท่านเดียวกัน
<chuckles> ค่ะ
อันนี้เราก็ พยายามจะเราก็อยากจะสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับท่านที่ยังไม่ได้เสื้อไปนะ
ยังไม่ได้รับนะคะแบ่งปันกันนะคะกับเสื้อวิศวกรที่ดีนั่นเองนะคะก็
ครับผม แบ่งปันกันไป ครับผม
วันนี้ SMS นะคะตั้งแต่อาทิตย์นี้ไปเราจะไม่ประกาศที่ทางรายการเนาะเดี๋ยวก็ติดตามกันได้ที่แฟนเพจนะคะเข้าไปกดไลค์แล้วก็เข้าไปดูว่าใครที่จะได้ลุ้นรับเสื้อวิศวกรที่ดีของเรานั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่หนึ่งคะ
เอามีเฉลยคำถามด้วยครับเฉลยคำถามหน่อยครับเฉลยเลยครับเฉลยเลยครับ
อ๋อเฉลยเลยใช่ไหมคะเฉลยเลยอ๋อเฉลยเลยเอาล่ะคำถามที่เราถามไปนะคะในหลวงของเราก่อนที่ท่านจะย้ายไปเรียนที่คณะการปกครองนะคะก่อนหน้านั้นท่านเรียนที่คณะอะไรเอ่ยคะพี่หนึ่ง
ท่านเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ครับสาขาวิศวกรรมศาสตร์ครับ
วิศวกรรมศาสตร์นะคะกอไก่นั่นเองนะคะใครตอบกอไก่ดีใจด้วยเย
ครับผ้ม
แล้วก็วันนี้นะคะหมดหน้าที่หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะสำหรับดิฉันนะคะมะเหมี่ยวไอรินค่ะ
ครับและพงศ์ธรธาราชัยครับ
กลับมาพบกันทุกวันอาทิตย์นะคะบ่าย2โมงตรงที่สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวค่ะถ้าใครอยากจะไปดูย้อนหลังนะคะเข้าไปดูได้เลยที่ www.106familynews.com ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ติดตามทุกเรื่องราวของวงการงานช่างได้ใหม่ ใน changmuns โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ทุกบ่ายสองของวันอาทิตย์ ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน